ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ คนลายมือกากบาทต้องรู้ รู้แล้วทำเลย ถูกหวยทันที แก้ล้างอาถรรพ์ป้องกันผี ไล่วิญญาณ เรื่องราวที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ คนลายมือกากบาทต้องรู้ คลิปนี้เราจะมาบอกเรื่องราวต่างๆ เรื่องราวพวกนี้ท่านควรจะรู้ไว้ เป็นเรื่องราวที่จะทำให้ท่านไม่กลัวผีอีกต่อไป ชีวิตจะได้เจริญรุ่งเรืองแน่นอนค่ะ วันนี้เราจะมาบอกวิธี เคล็ดลับการที่จะไปไหนแล้ว ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น ทำอย่างไร มารับฟังกันเลยนะคะ ก่อนอื่นบางคนอาจจิตใจอ่อน จิตใจไม่มีอำนาจ จิตใจไม่อย่างถึง ไม่เข้มแข็ง ก็อย่างเช่น เป็นผู้หญิงที่มีจิตใจอ่อนแอ แต่ไม่ทุกคนนะคะ เวลาเจอผีในโรงแรมทำกันอย่างไร ถ้าท่านไม่มีเครื่องรางของขลัง จะทำอย่างไร 1. ก่อนอื่นเราขอแนะนำเลย ถ้าไปไหนให้พกองค์พระยาครุฑ องค์พระยาครุฑที่ปลุกเสกแล้ว วัดไหนก็ได้ แต่ให้สังเกตที่แขน ต้องยื่นกว้างออกไป มีอำนาจ มีพลัง พกติดตัวไว้ หรือเหรียญพญาครุฑ เหรียญบาท เคยเห็นไหมคะ เหรียญสมัยโบราณ เหรียญนั้นเข้มขลังมาก ถ้าจะไปที่ต้นไม้ เขาจะถอดต้นไม้ ต้นไหนถ้ามีผีสิงอยู่ คนโบราณเขาจะไม่กล้าแตะต้องเลย ถอนเรื่องพวกนี้ ถ้าเป็นคนที่จะต้องจำเป็นที่จะต้องถอน รับเงินเขามาแล้ว เขาก็ต้องนำเหรียญครุฑไปตอกที่ต้นไม้ พอตอกปุ๊บ ทิ้งไว้พักหนึ่ง เขายังไม่ได้ตัดนะคะ อย่าตัดนะคะ เดี๋ยวจะเจ็บไข้ได้ป่วย เพราะว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องเร้นลับ เขาตอกปุ๊บ ต้นไม้จะเริ่มเหี่ยวไปเรื่อยๆ ผีอยู่ไม่ได้ เพราะว่าเหรียญพญาครุฑนั้นแรงมาก เพราะฉะนั้นถ้าท่านไปโรงแรมจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย จิตใจห้าวหาญหรืออ่อนแอ เราบอกเลยว่าใครเคยเจอผีก็จิตตกกันทั้งนั้น ลองผีเข้ามาห้อยหัวให้ดูสิคะ เก่งแค่ไหนก็ต้องตกใจค่ะ ผู้ชายที่ห้าวหาญอาจจะต้องร้องกรีดบอกได้เลย ไม่มีใครหรอกที่ไม่จิตตก เพราะฉะนั้นถ้าท่านรู้สึกว่าตรงนี้มีผีแล้วจะทำอย่างไร ก็ต้องใช้วิชาล้างอาถรรพ์ คือคิดว่าตัวเองเป็นพระยาครุฑ ให้คิดเลยว่าตัวเองเป็นพญาครุฑ และพูดเลยพูดออกมาเป็นเสียงพญาครุฑ พญาครุฑมาแล้ว เจ้าจงออกไป พญาครุฑมาแล้ว เจ้าจงออกไป มุดมุดพญาครุฑจะเดิน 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 นอนหลับต่อได้เลยค่ะ รับรองเพ่นกระจาย องค์พญาครุฑท่านมีพลังอำนาจสูง พลังอำนาจสูงสูง มีพลังอำนาจสูงมาก เพียงแค่เรากล่าวถึงองค์พญาครุฑ พลังบารมีท่านจะปกแผ่คุ้มครองตัวท่าน ครอบตัวท่าน ล้างอาถรรพ์สิ่งไม่ดี จันไรออกไปหมดสิ้น เพราะฉะนั้นถ้าท่านไม่มีเหรียญพญาครุฑก็ใช้เสียงแบบนี้ไปเลย มุดมุดพญาครุฑ มุดมุดพระยาครุฑจะเดิน ไปที่ไหน งูเงี้ยวเขี้ยวขอ ต่างๆก็ไม่กัด เป็นความเชื่อในตำราโบราณ เป็นคาถาขององค์พญาครุฑ มีหลายคาถาท่านใช้เพียงสั้นๆนี่แหละค่ะ พูดออกไป รับรองไปนอนโรงแรมไหน รีสอร์ทที่ไหน เจอเรื่องลี้ลับ ท่องออกไปเลย ถ้าเป็นไปได้ พกพระยาครุฑนะคะ พกติดตัวไว้ รับรองปลอดภัย ไม่ฝัน ไม่มีใครมาดึงขา ไม่มีใครมาจับอะไรทั้งสิ้น ทำให้ท่านกระวนกระวาย คิดมาก วิตกกังวล จิตตกก็มี นำเหรียญพญาครุฑไปแช่น้ำมนต์ นำมาราดตัว ราดล้างอาถรรพ์ก็ได้ แต่บอกไว้ก่อน ผู้หญิงหรือว่าผู้ชายที่เป็นคนที่เสียงเล็กๆ ให้พูด มุดมุดพญาครุฑจะเดิน มุดมุดพระยาครุฑจะเดิน เจ้าจงออกไป ให้มีน้ำเสียงที่มีพลัง ยื่นแขนออกไปกว้างๆ แล้วพูดออกไป พญาครุฑมาแล้ว เจ้าจงออกไป พญาครุฑมาแล้ว เจ้าจงออกไป มุดมุดพญาครุฑจะเดิน มุดมุดพญาครุฑจะเดิน ขอไล่สิ่งไม่ดีออกไป แล้วดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงท่านก็รู้อยู่แล้ว คนเราดวงชะตาจะดีกันได้ทุกคน บอกไว้ก่อน แต่ว่ามันมีอะไรมากดอยู่ ทุกคนนั่นแหละ ถ้าท่านได้ไล่ออกไปแล้ว ย้ำนะคะ เราไม่ได้ไล่ผีดี เราไล่ผีที่ไม่ดี ผีไม่ดีออกไปแล้ว เป็นยังไง ถูกหวย รวยรางวัลที่หนึ่ง โชคลาภมันเข้ามาไงคะ มันไม่มีอะไรมากดแล้ว มันกลัวท่านรวย มันไม่อยากให้ท่านรวยไง เพราะฉะนั้นท่านต้องมีพลังที่ดี มีพลังอำนาจ ใช้เสียงของท่านนั่นแหละค่ะ ไล่มันออกไป ใครจะเชื่อไม่เชื่อ ลองดูก็แล้วกันนะคะ อย่าหาว่าพูดแล้วจริงหรือเปล่า ต้องลองดูด้วยตัวของท่านเอง ลองไปนอนโรงแรมผีดู รับรองผีวิ่งกระเจิงแน่นอนค่ะ ถึงบอกว่าองค์พระยาครุฑท่านมีพลังเป็นอย่างมาก ทุกแบงก์ก็ต้องมีตราพญาครุฑแปะอยู่ ท่านไปนอนที่ไหน ท่านต้องลองเอาพญาครุฑแปะไว้ รับรองกระเจิงหมด แต่แตะเอาไว้แล้วก็ต้องเชื่อมั่น ถือมั่น เชื่อว่ามีพลังจริงๆ บางคนไม่เชื่อ ไม่อาราธนา อาราธนาก็คือเชิญท่านมา บางทีท่านไม่เชื่อมั่น ท่านก็วางไว้อย่างนั้นแหละ มันก็เกิดการไม่มีพลัง ทิ้งเอาไว้ มันก็เลยพลาดจนได้ แล้วก็บอกว่าเหรียญนี้ไม่มีนะ ไม่มีอะไรเลย ก็โดนนะ เพราะฉะนั้นต้องอาราธนาค่ะ เพียงแค่เอ่ยชื่อท่านก็มา มีเรื่องเล่าจากชายท่านหนึ่ง เป็นโรงแรมโรงแรมหนึ่ง ไปเที่ยวทะเล พอเข้าไปพักแล้ว เจอแน่นอน ที่นี่มีการฆ่ากันตายแล้ว ก็เปิดให้คนอื่นพัก เข้าไปเที่ยวกับเพื่อน ไปกับเพื่อน และเป็นเพื่อนผู้หญิง ไปเที่ยว ไปนอนโรงแรม แน่นอนค่ะ ข้าวใหม่ปลามันก็ต้องมีกิจกรรมอะไรกัน ใช่ไหมคะ เป็นเรื่องปกติ แต่ว่าการไปนอนโรงแรม ห้องอาถรรพ์นี่แหละ แต่ว่าคนในห้องเขาไม่ยอม เขามาบอก ตวาด ขับไล่ ทำเป็นเสียงเคาะประตู แต่ไม่ได้มาให้เห็นนะคะ เป็นเสียงเคาะประตู เสียงสั่นๆ เป็นเสียงกรี๊ด แต่ไปถามห้องคนอื่น ไม่มีเสียงนะ นอนแล้วก็ฝัน วิ่งหนีกันทั้งคืน ในฝัน เพราะในฝันเขามาบอกว่า มึงมาทำอะไรในห้องกู พวกมึงออกไป แต่ด้วยคนที่ไปพัก เขามีวิชาก็คือ รู้มาคือพญาครุฑมีความศักดิ์สิทธิ์มากๆ ไปที่ไหน จะไปเข้าป่า จะไปอยู่ชายแดน หรือว่าจะไปเจอสิ่งลี้ลับ มีองค์พญาครุฑเอาไว้ พกติดตัว คนคนนี้มีของดีพกติดตัว รู้ว่าแฟนฝัน แล้วตัวแฟนสั่นไปทั้งตัวเลย ก็คือเจอเรื่องราวอาถรรพ์พวกนี้แหละ เข้ามา ฝันบอกไม่ให้ทำ เป็นที่ของมัน ไม่ให้ทำ เชื่อไหมคะ เพียงแค่เอาองค์พญาครุฑ นารายณ์ทรงครุฑ ครอบเข้าไป เงียบกริบ ออกเกลี้ยง กรีดเลย ออกหมด นี่แหละค่ะ คืออานุภาพนารายณ์ทรงครุฑ หรือเหรียญพญาครุฑ สุดยอดการล้างอาถรรพ์ ไล่ภูตผีปีศาจ ไล่สิ่งไม่ดี สิ่งจันไร แต่ท่านอย่าบอกว่าเอามาแล้ว จะไล่เจ้าที่เจ้าทาง ไม่ใช่นะคะ ไล่ภูตผีปีศาจที่ไม่ดี เจ้าที่เจ้าทาง ถ้าเป็นเทพชั้นดี คอยปกปักคุ้มครอง เป็นผีชั้นดี ก็แล้วแต่ชนชั้น ว่าท่านอยู่ในชั้นไหน เป็นผีชั้นดีไม่เกี่ยวกัน แต่ว่าถ้าเป็นไม่ดีล่ะ ไม่ดีท่านก็ต้องมีองค์พระยาครุฑ ผู้หญิงพกติดตัวไว้ ถ้าได้หลวงพ่อปาน พิมพ์ขี่ครุฑได้ สุดยอดใส่ไว้เลย มีอำนาจวาสนา ไปที่ไหนใครก็กลัว ภูตผีปีศาจกลัวหมด ลองดูไหมล่ะ อำนาจครุฑไม่มีใครอยากลองหรอกนะคะ เขากลัวกันหมด นี่คืออำนาจองค์พญาครุฑ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างยิ่ง พวกเราต้องกราบไหว้องค์พญาครุฑ คนลายมือกากบาทก็ควรรู้ไว้ คนที่ไม่ใช่ลายมือกากบาทก็ควรรู้ไว้เช่นกัน นั่นแหละดวงชะตาวาสนาก็ขึ้นอยู่กับองค์พระยาครุฑเช่นเดียวกัน ถ้าท่านมีองค์พญาครุฑไว้ ท่านจะได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง เหมือนกับมีพลังอำนาจ พลังบารมีที่ท่านปกปักคุ้มครองอยู่ ภูตผีปีศาจไม่กล้าเข้ามากล้ำกลาย ดวงชะตาจะเปิด พอเปิดปุ๊บ ผู้ใหญ่ก็จะเมตตาเอ็นดู กรุณาแก่ท่าน เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา ครบพรหมวิหารสี่ ครบให้แก่ท่าน แล้วท่านจะไม่สำเร็จได้อย่างไร แถมคนอื่นก็ยังต้องยำเกรง หาพญาครุฑติดตัวไว้ รับรองแช่มชื่น มีความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ถูกหวยด้วย ถูกแน่นอน ถ้าไม่ถูก ให้หมั่นทำบุญ สวดมนต์ นั่งกรรมฐานเข้าไป ดวงชะตาจะได้เปิด ตำราโบราณกล่าวเอาไว้แล้ว คนขยันไม่มีวันอดตายอย่างแน่นอนค่ะ ท่านผู้ฟังคะ พระพุทธองค์ตรัสว่าเชื่อหมดก็เป็นบาป ไม่เชื่อก็เป็นบาป ท่านจึงให้เชื่อเกิน 50% ขึ้นไปก่อน จากการใช้เหตุผลหลายอย่างมาประกอบรวมกัน รวมถึงถามผู้ที่มีจิตญาณภาวนามาดีแล้ว ที่เราเชื่อใจท่านว่าสิ่งที่เขาพูดมาเป็นจริงหรือเป็นเท็จ หากท่านใดร่วมกดแชร์เรื่องนี้เพื่อเป็นสะพานบุญ ขอให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเทอญ สาธุ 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 คลิปต่างๆจัดทำขึ้นเพื่อสืบสานและอนุรักษ์คาถาบทสวดมนต์ต่างๆ ความเชื่อคติธรรมคำสอน เพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนรุ่นหลัง หรือปัจจุบัน ขอให้ฟังหรือดูเพื่อเป็นความรู้ สิ่งไหนว่าดีนำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดี ทางช่องเติมบุญ ชาแนล ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ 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 ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่แนะนำธรรมะดีๆมาเผยแพร่เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อย นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ